โอ้มีพัดลมด้วยขอบคุณครับ
ไหน
ใช่ไหมกิจเนาะพี่ยังงงว่าเลยพี่รู้สึกเขาไม่เปิดแอร์เลยว่ะ
ขวานะ วันนี้พารากอนร้อนมาก
เรื่อง
ขอบคุณครับ
อ่ะ Three Man Down สำหรับปีนี้ฮะ เราจะเห็น Three Man Down รุนคอนเสิร์ตช่วงปลายปีกันกี่คอนเสิร์ตละ
ปลายปีนี้เหรอครับ
แต่ช่วงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเทศกาลดนตรีละพอเข้าช่วงปลายปีอะไรเงี้ย
โห ก็อย่างแรกพวกเราเพิ่งจบ Basic Tour ไปครับผมเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของทางวงที่ไปตามแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับ ก็เพิ่งจบไป 2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มีมาราธอนคอนเสิร์ตต่อด้วย
อ่า
Big Mountain
สิ่ง Big Mountain ต่อด้วยอันนี้
จิลคอน
GeneLabCon
อืม
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เลยครับสำหรับสิ้นปีนะครับ ก็เรียกว่าไตรมาสสุดท้ายของปีวงทุกวงดนตรีก็จะตะลุยเทศกาลดนตรีครับ แน่นครับ
ไหวไหมฮะจริงๆถามจริงมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหม
ก็ ก็จริง ๆ จังหวะนี้แหละครับ จังหวะที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยแหละครับ
คือจังหวะพักผ่อน
คือจังหวะพักผ่อน
แต่ว่าพักผ่อน
ใช่ครับ
ครับผม
กับกระแสความชื่นชม Three Man Down ที่มันแบบว่าแต่ละวันไม่ไม่ไม่ได้ลดน้อยลงเลยความรู้สึกเราในฐานะวงเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณทุกช่องทางทั้งโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับชาวเมืองทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ยังคงสนับสนุน Three Man Down อยู่นะครับ ก็ดูจาก Basic Tour ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ตามเราไปดูทุกที่เลยนะครับ ทั้ง 4 ภาคเลยนะครับ
ยากไหมฮะกับการที่แบบว่าทำงานอยู่บนความคาดหวังของคนอื่นเหมือนกันที่ว่าเขาจะปล่อยเพลงปล่อยเพลงมันเพลงจะดังไหมจะฮิตไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยาก ก็ต้องต้องบอกตามตรงว่าทุกวันนี้วงเราก็เรียกได้ว่าใกล้จะเป็นวงน้าแล้ว
อายุปีนี้
30 แล้ว
30 แล้วครับ
นะฮะ
ก็เรียกได้น้าแล้วครับ
ใช่ครับ
เมื่อเมื่อก่อน
โอ้ยโอ้โหอันนี้กระทบเยอะ
เอากระทบเยอะกระทบเยอะ
เออกระทบเยอะกระทบเยอะ
เอาเป็นวัยรุ่นตอนปลาย
วัยรุ่นตอนปลายเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปไป
ใช่ครับ
festival
อ่า
ยกมือไหว้ทั้ง fest เลย
อ่าตอนนี้
ตอนนี้
ทุกวันนี้ทั้ง fest เริ่มยกมือไหว้พวกผมแล้วเริ่มแล้วนะครับ ก็ถามว่าเครียดไหมก็รู้สึกว่าจะมีน้องๆเนี่ย ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแทนที่เราเนี่ยเราก็มันก็เป็นจะไม่อยากพูดว่าอนิจจังมันก็จะเข้าทรงผมผมอะ
อ่า
นะมันก็เป็นเรื่องปกติอะครับที่วันหนึ่งก็จะขึ้นแล้วก็มีลงขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงใช่
ครับ ลงลงแล้วก็ลงแล้วก็เฮ้ยไปเถอะ
ก็ขึ้นใช่ ใช่ครับ
ไปต่อ
ไปต่อก็
แต่งานแต่งานเพลงหลังๆของ Three Man Down ที่ปล่อยมานี่ก็คือมันปังทุกเพลงเลยนะ
ก็
ล่าสุดปล่อยเพลงไม่ให้ไปไป
ไม่ให้ไป
ครับผม
ไม่ให้ไปไป
ไม่ให้ไปไปนะครับก็
เออแล้วก็ feedback ก็ก็เป็นที่แบบดีใจของพวกเรามากๆครับ ตรงที่ว่ายอดวิวก็ยังคงวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็ล่าสุดที่ไปเล่นคอนเสิร์ตมาก็ทุกคนแทบจะร้องเพลงนี้ได้ทั้งๆที่ปล่อยมาไม่ถึงเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อวานเลยเมื่อวานเลย
เมื่อวานโอ้โหดังมาก
คลองหกคลองหก
คลองหก
นู่นดังเข้าไปในดรีมเวิลด์เลย
ไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอ โอเคโอเคโอเค
โอ้โห ต้องข้ามคลอง
โอเค
ครับ
ครับผม
แต่อย่างเวลาคิดงานเพลงมันยากใช่ไหมกับโจทย์มันยากใช่ไหม
เวลาคิดงานเพลงยากไหมครับคุณตุล
ยากมากครับ เพราะว่าเหมือนแบบยิ่งเราออกเพลงเยอะๆเนาะ
ครับผม
มันก็จะมีความแบบเอ้ยซ้ำหรือเปล่าแต่ถ้าเราทำใหม่ไปก็อ่ะเอ้ยไม่คุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่เรากลัวซ้ำ เขา จะเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเป็นวงเรา
ใช่
อะไรแบบนั้นใช่ครับ
มีความกดดันอยู่ครับ
ใช่ครับอ่ามีอะไรจะเสริมไหมพี่เขาถาม ก็เรียกได้ว่าพอดีปีนี้ครับ วงเราก็ติดเกมเพิ่มจากปีที่แล้ว
ขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมานิดนึง
ใช่
นิดนึง
อันนี้บอกตรง อันนี้บอกตรง เรียกได้ว่าติดเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เลยพอเลยไปเข้าตา ไปเข้าตาพี่ๆในวงการเกมครับเขาก็เลยแบบว่ามีการ
อืม
contact มาพูดคุย ก็เลยส่งต่อไม้ต่อให้ทางค่ายคุย ทางค่ายก็เลยชวนมาเฮ้ยมาที่ GeneLabCon ไหม ผมก็เลยถือวิสาสะของั้นผมขอแข่งกับนักแข่งหน่อยได้ไหม ไม่ได้จะไปวัดนะเอ่ออันนี้ไม่ได้วัดนะ แต่ว่าก็ซ้อมกันอยู่ทุกวันนะครับผมกดดันกว่าเล่นคอนเสิร์ตอีก ดูนิ้วนิ้วโป้งพองกันทุกคนนะครับ
ก็คือเราคาดหวัง
ครับผมก็ไม่ได้เรียกคาดหวังหรอก ก็เรียกถ้าเกิดถ้าเกิดแพ้พวกผมก็ ก็คุณทำเป็นอาชีพอะเนาะ
ยังไงยังไงยังไง
ครับผม
ไม่เราเราเราจะแบ่งความ part กันยังไงอะดนตรีก็ต้องซ้อมเกมก็ต้องซ้อม
ก็ไม่ซ้อมดนตรีครับ
อ๋อไม่ไม่ซ้อมดนตรีครับ
ไม่ซ้อมดนตรี
สี่
ไม่ซ้อมเลย
ไม่ซ้อมเลยครับ
ใช่ฮะ
โบ
ไม่ซ้อม
ปีหนึ่งซ้อมดนตรีอยู่สักห้าวันนะ
ใช่ใช่
ที่เหลือ
อีก 360 วันเล่นเกม
ประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องจริงนะครับมาผมพูดจริง
ใช่ครับ อันนี้เรื่องจริง ไอจังหวะที่เมื่อกี้ผมอยู่หลังป้ายเมื่อกี้ถ้าไม่เปิดอ่ะ
ๆ ผมซ้อม
ผมก็ไม่ไม่เลิกนะ ใช่ครับ
ถ้าพี่ๆมองทะลุกระจกขึ้นไปข้างบนจะเห็นว่าพวกเรานั่งกดกันอยู่สี่คน
ใช่
เติมเกมไปกี่ล้านคะ
ฮะ
เติมเกมไปกี่ละชิปหายละ
ก็
พูดไม่ได้
เกมที่เล่นเป็นเกมอะไร
เออใช่
ไม่เล่นเกมอะไรดีกว่าพี่
อ่าใช่
เออเป็นไงก็ทุกวันนี้ถ้าเล่นด้วยกันจะเล่นเป็น ROV นะครับ
ใช่ครับ
ก็ฟัง ROV คงได้ยินแล้ว
ใช่ครับ
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ได้นะครับ นี่อ่าเป็นไง เป็นไง
เติมไปกี่บาท
เป็นไง เป็นไง
เออ
เยอะสุดเติมไปกี่บาท
ต้องถามว่าเยอะสุดใครเป็นคนเติม
อ่าอ่ะหลับหลับตาชี้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ่าหนึ่งสองสามเออ
มึงอะไร ครับ
ก็การเติมเกมก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับอ่ะ
ก็ ลอง ลองลองสลับงี้สลับงี้สลับสลับงี้
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเนี่ยไล่ตำไล่ตามตำแหน่งเติมเยอะเลยครับ
อ่าโอเค
ใช่ไล่ตามตำ
การร้องเพลงก็คือ
มาอยู่ที่เกม
ใช่ก็ถ้าผมก็ว่าพวกเราเล่นเกมไหน แล้วก็เราก็จะจอยกลุ่ม Facebook นั้นไป ทุกคนก็จะเริ่มแล้วอ๋อมันมาแล้วนะครับ
อ่า
ก็จะแบบว่าอ่ะพี่เขามาแล้ว ใช่ครับ อุ้ยเตรียมใจว่าแพ้ครับ แต่ต้องเอิดต่อไป
อ่า
ยังไงเราต้องเอิดก่อนนะครับเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าเรามีคำอ้างที่ดีที่สุดก็คืออ๋อผมเล่นดนตรี
จริงๆใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
นะผมเล่นดนตรีครับ
คิดจะเกษียณแบบ COCKTAIL แล้วมา stream เกมอะไรอย่างเงี้ยไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆก็เกษียณแบบ COCKTAIL แล้วมา stream เกม เริ่ม stream ตั้งแต่ยังไม่เกษียณแล้วครับ ใช่
วางแผนอนาคต
วางแผนอนาคต อะว่าไงคุณเติมไปกี่หลักแล้ว
นิดเดียวครับนิดเดียว
นิดเดียว
ครับ
อืมพี่
เออ
ธรรมดาใบแสนเนี่ย
เออ
อันนี้ออกออก
เฮ้ย
ยิ้ม
หลายช่องนะ
เอาหลายช่องหลายช่อง
เพื่อนยิ้มแย่แล้วเนี่ย
เอ้ยยิ้มแย่แล้วนะ
อันนี้ออกหลาย ออกหลายช่องนะอันนี้
หน้าเริ่มเสียแล้วเราเนี่ย
น่าเริ่มซิดน่าเริ่มซิด
เออเออ เวลาผมเติมนะ มันจะบอกว่า เติมแค่นี้มึงอย่าเติมเลย
เออ
เป็นกูนะ กูกดแพ็คเต็มสุดไปแล้วสิบแพ็ค
ไม่เติมแพ็คใหญ่มันได้ discount ไง
อ่
อ๋
เติม
า
อ
แพ็คใหญ่สุดเลย
แม่งรู้จริงซะด้วย
อย่าพูดเยอะตูนอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะทำไมสเปคบ้านมันลดลงนิดนึง
เออ
เติมเกมไปหมดละ
ตอนตอนตอนหลังทีมเราจะไม่เป็นมุนดูแล้วเป็นมุมเล่นเกมแล้ว
แน่นอนครับ ทุกวันนี้ก็ยังเล่นเกมอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเกมไหนๆนะครับ ก็เข้าได้นะครับพร้อมเล่น
อืม
ส่วนใหญ่เจอใครในวงการคะ
เจอใครในวง
ปุ๊บเจอเลย
เออเจอเจอเออ
ออนปุ๊บเจอถ้าตลกสุดๆเลยนะ เจอกันเองครับ <laughs> มันจะมีมันจะมีอยู่วันหนึ่ง
เออ
เราจะต้องเราจะต้องมาออกอีเวนต์ละ
อืม
แล้วคนเนี้ยพวกเนี้ยจะอยู่บนรถตู้ก่อนผม ก็คือตามลายรับรถตู้อะผมจะรับเป็นวงสุดท้าย ก็คือรับตูน รับเตรับเสงรับผม ผมอะก็ stream อยู่ ผมก็คิดไว้แล้วก่อนรับ 5 นาทีอะผมมาออกทัน แต่จะก่อนอ่อนอ่อนออก 5 นาทีนะ พวกมันอะเข้ามาใน stream ผม แล้วบอกว่ามึงอะลงมาข้างล่างได้แล้ว
โอเคขอบคุณคร
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่เรื่องเกม
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่พี่ๆครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปก่อน
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
เออ
นัก stream เกมแกมและอีสปอร์ตแทนละ
เราเต้นก็ได้นะคะ
คือผมอยากรู้ว่าของพี่คนนี้มันได้ยินไหม
ผลักหัวลง
เออเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
อ่า
เออ
เอออ้าว
ติดไฟไล่ละติดไฟทำไมเนี่ยอ่ะ
อ๋อ
เต้นได้นะคะ เต้นได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ